เอาพี่เตี้ยม อืมอืม เอาเอาเอา พ่อเขากำลังทำทำกรงให้เด็กๆได้นอนกลางคืนเนี่ยนะคะ อันนี้จะเป็นกรงใหญ่ เพราะว่ากรงที่บ้านไม่พอ ไม่พอที่จะเก็บเด็กๆเวลาเขานอนกลางคืนนะคะ พ่อเขาก็เลย ทำกรงใหม่ ไม่ทันเสร็จไม่ทันได้ล้อมตะข่ายที กำลังใจเพียบค่ะ ยิ่งนู่นเลยค่ะกำลังใจคนสำคัญ <laughs> ที่นอนไทยประดิษฐ์ยังไม่ทันเสร็จเลยพี่เตี้ยมเอ้ย โอ้เตี้ยมให้กำลังใจพ่อเหรอคะ โอ้ดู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  <laughs> อ๋อ แฝดด้วย อยู่กันหลายตัวเลย มีใครบ้าง มีถังทอง มีใครอีกเนี่ย ทองแสน นางมือตบ อีดำ อีเด็กดำด้วย มีอีเด็กดำด้วย <laughs> เออเล่นกับใครเล่นกับเพิ่มทรัพย์มังคุด พาโชค ทองกวาก อ๋อไม่ใช่มังคุดหมูหวาน นั่นถ้าหล่นตุ๊บลงมาทำไงน่ะพี่เตี้ยมฮะ เป็นความชุลมุน ทำเลยพ่อไม่เป็นไร อ๋อ แม่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ